นะครับได้รับเกียรตินะครับจากโชคทวีพรหมรัตน์ครับอดีตกัปตันทีมชาติไทยครับ ลงเล่นเพื่อเป็นเกียรติด้วยครับและปัจจุบันนี้ครับได้รับเกียรตินะครับในการทำหน้าที่ครับ เยาวชนทีมชาติไทย 23 ปีครับ ขอบคุณครับอาจารย์ชาวอันเอี่ยมด้วยนะครับบุคลากรทรงค่าครับของวงการฟุตบอลไทยครับทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกครับที่เม็กซิโกปี 2511เอาครับเซตบอลเล่นขึ้นมาครับ สวยครับ ท่านอดีตรองกรรมการผู้จัดการครับสุขภาพร่างกายพลามัยท่านยังถือว่าดูแลได้อย่างดีเยี่ยมครับ ท่านคนึงคุธาโรจน์ครับอดีตนักฟุตบอลเก่าด้วยครับผู้ดูแลนะครับ มอบสิ่งดีๆในทุกด้านครับให้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับดันเกมขึ้นมาครับ สวยครับจ่ายบอลให้กับนะครับท่านคนึงครับพุทธาโรจน์ ต่อบอลสั้นพลิกเล่นเองครับ เจาะจากด้านข้างก่อนครับ ท่านคนึงพุทธาโรจน์ครับสวยเลยครับแม่พยายามที่จะไหลตัดเข้าไปด้านในครับให้กับสุนาตัวบนสุดครับไหลอัพครับของผู้เล่นครับสักครู่เดียวครับ เปิดบอลสั้นแล้วโดนบล็อกครับท่านคนึงพุทธาโรจน์ครับ ล็อกแล้วเลือกที่จ่ายครับเปิดยัดเข้ามาด้านในย้อนกลับมาครับ นิดเดียวเท่านั้นเองครับ กรมธนารักษ์ครับพบกับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับอยู่ภายใต้การดูแลครับ ของ กระทรวงการคลังครับ ท่านยุทธนายิมกรุณท่านลงเล่นด้วยครับ จ่ายบอลสั้นครับสุนาตัวบนสุดครับได้บอลจะจบด้วยการยิงครับล็อกแล้วพลิกหนีครับ ครับหลังจากจบการแข่งขันในคู่นี้นะครับก่อนที่จะเริ่มคู่ที่3ครับเราจะเข้าสู่พิธีการครับ กรมธนารักษ์ครับจ่ายไหลเข้าไปด้านในครับศูนย์หน้าในท่านยุทธนาหยิมการุณครับ สวยครับเลือกที่จะเปิดครับข้างบน2ข้างล่าง4ครับ ท่านยุทธนาหยิมการุณครับได้บอล สายมือครับมีขึ้นมาเติมล็อกแล้วพลิกให้จ่ายบอลสั้นครับสลับตัดมาด้านในเลือกจะเจาะจากตรงกลาง วีระชัยพรหมวงศ์ครับทีมชาติไทยชุโสครับพี่กอบ เมื่อสักครู่ในคู่ที่1ครับลูกชายวัชรพลพรหมวงศ์ครับร่วมลงเล่นด้วย ในชุดนี้แหละครับเป็นคุณพ่อแหละครับโอ้สวยครับพาบอลตัดแล้วไหลไม่ผ่านครับนิดเดียวครับโดนบล็อก กิติศักดิ์ยอดแก้วครับผู้เล่นหมายเลข14ครับ เป็นลูกสวนกลับขึ้นมาครับ ของ กรมธนารักษ์ครับกองกลางตัวลุกครับเป็น โชติวีพรหมรัตน์ครับผู้สอนเยาวชน23 ปีทีมชาติไทยครับ เล่นให้กับ ศุลกากรด้วยนะครับในไทยลีกเปิดหยอดลึกครับเก็บบอลลง พลิกเล่นเองครับ playmaker ครับกองกลางกิติศักดิ์ยอดแก้วครับ ท่านคนึงคุทาโรจน์ครับเยี่ยมเลยครับ ต่อบอลสั้นเชื่อมเกมจากตรงกลาง ขยับแล้วครับแม่นครับลูกนี้ต้องเซตบอลขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับ เปิดบอลด้วยหัวเกือกเลยครับเปิดลึกแล้วเซตบอลอีกหนึ่งครั้งครับเข้าไปแล้วโดนแซะครับ54ครับท่านศักดิ์สิทธิ์จิตตนูนครับ นะครับในรายชื่อเป็นหลักนะครับ ออกบอลมาครับท่านคนึงคุทาโรจน์ครับ พยายามที่จะเปลี่ยนแกนบอลขึ้นมาตรงกลาง ต่อบอลสั้นๆครับ จบไหมเอ่ยโอ้โหโดนบล็อกครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์ครับหมายเลข54ครับตวัดลึกเลยครับไปแล้วครับพาบอลสปีดตัดเข้ามาด้านในมีใครขึ้นมาเติมหรือเปล่าครับโดนสกัดโดนบล็อกครับ พยายามที่จะเข้าช่องแล้วครับกิตศักดิ์ยอดแก้ว ทวีพรม โชติวีพรหมรักษ์นี่อยู่ตรงกลางครับ สวยครับโชติวีพรหมรัตน์ครับ ท่านคนึงคุธาโรจน์ครับผู้เล่นหมายเลข60ครับขึ้นไปแล้วครับ โดนบังแล้วยิงเลยครับโอ้โห สวยครับมีพื้นที่ในการวางเท้าครับมีตำแหน่งในการยิงครับสวยเลยครับลูกนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับในช่วงต้นเกมครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับขึ้นนำกรมธนารักษ์ก่อนครับ ช็อตเด็ดเลยครับของ กรมธนารักษ์ครับห่างกันไม่ถึง 1-2 นาทีครับยิงด้วยซ้ายบอลหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับ สกอร์ขยับแล้วครับเป็น 1-1 ครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ก่อนครับขยับขึ้นมาเป็น 1-1 ครับโดย กรมธนารักษ์ครับ ครับหมดคู่นี้แล้วเริ่ม ครับหลังจากจบการแข่งขันในคู่นี้นะครับเราจะเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการครับ โดยมีการมอบรางวัลพิเศษครับเพื่อเป็นเกียรติด้วยครับ
Test test.
เติมขึ้นมาครับผู้เล่นของกรมธนารักษ์ครับ1-1ครับสกอร์ในขณะนี้ครับสวยครับแม่นให้เปิดทะลุช่องขึ้นมาครับ อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะแปมปาจิอันนี้ป่ะ เจอไหมพี่เจอไหม ครับหลังจากจบการแข่งขันในคู่นี้ครับขอเรียนเชิญนักกีฬาทุกท่านนะครับเป็นเกียรตินะครับในพิธีการนะครับ ได้พี่ขอบคุณครับ ยังอยู่ในการแข่งขันครับใน ครับสำหรับคู่ที่2ถึงคู่ที่7ครับเราจะเล่นนะครับครึ่งเวลาเดียวนะครับช่วงเวลาการแข่งขันเดียว25นาทีครับ หลังจากจบการแข่งขันในคู่นี้นะครับขออนุญาตนะครับนักฟุตบอลทุกท่านนะครับเข้าร่วม ในพิธีการครับเพื่อเป็นเกียรติครับให้กับท่านยุทธนาหยิมการุณครับ ครับสำหรับในด้านพิธีการนะครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากท่านดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์นะครับอธิบดีกรมพละศึกษานะครับในลำดับแรกท่านจะได้กล่าวต้อนรับและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดแข่งขันในครั้งนี้ครับลำดับที่2ครับท่านเขมพล อุ้ยตยกุลครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับจะกล่าวในนามของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับและลำดับที่3ครับท่านยุทธนาหยิมกรุณนะครับจะกล่าวขอบคุณและลำดับท้ายสุดครับท่านเทพพิทักษ์จันทร์สุเทพครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสครับจะกล่าวเพื่อเป็นเกียรตินะครับให้กับท่าน ยุทธนาหยิมกรุณครับพร้อมกับมอบนะครับของเพื่อเป็นเกียรติให้กับท่านครับเป็นท้ายสุดของพิธีการครับ
โลโล
จานลงไปยัง ครับขอเรียนเชิญครับทีม VIP ทุกทีมครับเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อเข้าสู่พิธีการครับหลังจากจบการแข่งขันในคู่นี้ครับ ครับขอเรียนเชิญทุกทีมนะครับเตรียมความพร้อมครับเพื่อเข้าสู่พิธีการในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ หลังจากจบสิ้นเสียงนกหวีดของคู่ที่กำลังทำการแข่งขันครับ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณภาพมาตรฐานแล้วครับของการแข่งขันฟุตบอลในระดับอาวุโสครับในการแข่งขันในรายการพิเศษครับเพื่อเป็นเกียรตินะครับในการแข่งขันครับในงานวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิครับ เป็นเกียรติอย่างสูงครับและเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ส่วนราชการครับของท่านยุทธนาหยิมการุณครับอธิบดีกรมธนารักษ์ครับและท่านประธานกรรมการธอส.ครับซึ่งท่านเองได้สร้างคุณประโยชน์นะครับให้กับกระทรวงการคลังและประชาชนนะครับในทุกๆด้านครับทุกส่วนของการดูแลนะครับวันนี้ผู้ใหญ่ผู้บริหารระดับสูงครับ จัดงานขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับท่านครับโดยได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากนะครับท่านผู้บริหารกรมธนารักษ์ครับ กรมศุลกากรกรมรักษาธนาคารอาคารสงเคราะห์และทีม VP SFA Thailand ครับโดยท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยครับท่านเทพิทักษ์จันทร์สุเทพครับ นะครับโดยเฉพาะท่านเองนะครับได้สร้างคุณงามความดีความเจริญเติบโตครับให้กับกระทรวงการคลังและก็ชื่อเสียงครับให้กับนะครับ ทางส่วนของราชการนะครับที่ท่านอยู่ในวาระของการทำงานครับ ปัจจุบันนี้ท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมการธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ ในด้านพิธีการครับเพื่อเป็นเกียรตินะครับเรามีการมอบรางวัลนะครับพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ นะครับสำหรับใน ด้านพิธีการนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับในลำดับแรกครับท่านดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุดนิรันดร์นะครับท่านอธิบดีกรมพละศึกษาครับจะกล่าวต้อนรับและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้ครับในลำดับที่2ครับท่านเขมพลวิตยกุลครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับจะกล่าวในนามของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและลำดับ3ครับท่านยุทธนาหยิมกรุณครับจะได้กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติครับและท้ายสุดครับเพื่อเป็นเกียรติกับการจัดงานในวันนี้ครับท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยครับจะกล่าวเพื่อเป็นเกียรติและมอบรางวัลพิเศษครับให้กับท่านยุทธนาหยิมการุณครับ เพราะว่าผมจะอยู่ตรงจุดนี้น่าจะ ครับอยู่ในช่วงท้ายปลาย ช่วงของการแข่งขันแล้วล่ะครับจะเข้าสู่นาทีที่ 25 แล้วครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่พิธีการครับบริเวณพิธีการริมลู่ของการแข่งขันครับลูกกีฬาครับ ไม่เป็นไรครับอาจารย์ครับ โอเคพี่ ครับขอเสียงตบมือดังๆครับเพื่อเป็นเกียรติครับให้กับทีม VIP กรมธนารักษ์และทีม VIP ธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ ครับขอเรียนเชิญครับในโอกาสสำคัญนี้ครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมในพิธีการเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ครับบริเวณณจุดพิธีการครับขอเรียนเชิญสุภาพบุรุษอาวุโสนะครับ